เชื่อไหม
ค่ะ หือ
ฮาย อาภาพรเนี่ยถูกเลขเนี่ยเกือบทุกงวดเลย
อุ๊ยเชื่อค่ะเพราะว่าอ่านข่าวเมื่อไหร่มีชื่อแม่ฮายตลอด
เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราคุณผู้ชมค่ะแม่ฮาย
เออ
อาภาพรนี่แหละค่ะจะพลาดได้ยังไงใครที่ตามส่องว่าเอ๊ะคนดวงดีอย่างแม่ฮายเนี่ย
อา
งวดนี้จะซื้อเลขอะไรจะได้ดวงดีตามแม่บ้าง
ตายแล้วไม่เคยทำคลิปแบบนี้เลยอะค่ะเป็นครั้งแรกของพี่ฮายเลยนะคะ
ตั้งใจดูนะคะเตรียมปากกาไว้จดเลยจ้ะเพราะ
อา
ที่
ว่าครั้งเนี้ยแม่ฮายเขาจัดเลขมาให้ดูกันแบบชัดๆเลยหลังจากที่มีชาวเน็ตเรียกร้องว่าแม่
จุดธูป แล้วก็ เห็นกันจะๆแบบนี้เลย เพราะว่าวันนี้คนถามกันพี่ฮายก็
แม่มีเลขเด็ดเลขดังอะไรหรือเปล่า
เอ
โอเคเดี๋ยววันนี้จะ
เอามาบอกกัน
อ
จุดธูปนะอะไรเงี้ยก็เลยบอกไปแบบนี้
บ้างสิอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะเพราะอยากจะมีคนดวงดีดวงเฮงแบบแม่ปังทุกงวด
จะไม่จุดก็เดี๋ยวก็จะหาว่า ไม่บอกกันเลยอะไรเงี้ยค่ะหลายๆงวดแล้วพี่
คือคุณผู้ชมดูดีๆนะเมื่อวานเนี้ย
อาๆ
ฮายไม่อยากพูด
เจ้าตัวก็จัดให้เลยด้วยการจุดธูปตัวเลข
พูดแล้วเดี๋ยวไม่ถูกแล้วมันจะมาด่ากันอย่าด่ากันนะอันนี้เป็นแนวทางนะ
3 อันด้วยกัน
ค่ะ
จ๊ะ
ให้เห็นตัวเลขกันจะๆไปเลยค่ะดูไปทีละอันเรียงกันไปเลยนะคะมีตัวเลขตามนี้เลยสรุปมาให้ดูแล้ว900
แถวแรกเห็นเหมือนกันแล้วใช่ไหมฮะ แถวแรกเห็นเป็นเลข6 เลข 9
อุ๊ย สวย
613และ620
อืม
แม่ฮายเสิร์ฟเลขเด็ดมาให้แบบนี้เหล่านักเสี่ยงโชคก็เอาไปลุ้นกันเผื่อจะโชคดีนะคะไม่โบเบแบบแม่ฮายแต่นิดนึงถ้าใครได้สังเกตดูคลิปนะตัวเลขตรงกลาง613ตอนที่มันทำคลิปอยู่อะ
ค่ะ ไหนอะ เฮ้ยกระดิก
จะสั่นลิกกระดิกอยู่อันเดียวอ้าวมันดูดิ
เนี่ยเขาขยับได้อะ
มันขยับที่จริงอะทูบมันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมเราเห็นตรงๆแบนๆนี่แบบขยับแบบขยับนิดนึงอย่างเงี้ย เอาสิให้เห็นด้านมุมให้เห็นด้านเนี่ยมันเนี่ยเห็นปะมันจะขยับนิดนึงอย่างนี้
เออแล้วเลขมันต้องขยับตามด้วยไหมอะ
นะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยจ้าความสามารถของแต่ละคนเลยนะคะอันนี้เอามาให้ดูเป็นทริคเฉยๆนะจ๊ะ
เอาล่ะ โอ้ จ้ะ
อ่ะแม่ฮายผ่านไปค่ะอีกแม่หนึ่งละกันแม่อ๋อมสกาวใจเป็นยังไง
อาเจ้าเดิมเหมือนกันนะเนี่ย
คนนี้เจ้าเดิมเหมือนกันคนนี้มาให้เลขเด็ดทุกงวดไม่มีขาดแม่ใจดีเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆมาพร้อมกับน้องกระดิ่งค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมคู่ซีกันนั่นแหละ
เนาะ ค่ะ
ซึ่งงวดนี้ค่ะสาวอ๋อมเนี่ยเผยให้เห็นตัวเลขในโหลแก้วมีตัวเลขตามนี้ค่ะพี่พลอยเธอตาดีๆเธอเล็งหน่อยสิฉันเห็นได้เลข 8
เลข 8เออ
8มา7 7 7มา
4
4มา
6หรือ 9อะ
6 6นี่ไง
อะอีกแล้วนะ
8 7 4 6เลข6เนี่ยหรือใครจะมองเป็นเลข9 อ้าวอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะก็แล้วแต่จะมองเอาเป็นว่าดูเป็นแนวทางนะเผื่อตัวเลขที่เอามาฝากคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะมีตัวเลขที่แบบเล็งๆเอาไว้อยู่แล้วยังไงก็เสี่ยงโชคแต่พอหอมปากหอมคอนะคะ
เออได้นะ อืม ใช
แบบพอ่ดีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
อืม
เราเอาให้ดูแบบว่าสนุกสนุกเผื่อเป็นไอเดียเพราะว่ามันใกล้วันที่เราจะได้เป็นเศรษฐีกันแล้ว
ใช
อยากให้แฟนๆบันเทิงไทยรัฐเนี่ยโชคดีจริงๆ
่ ถูกต้องแล้วค่ะก็เอามาฝากกันแบบนี้เป็นประจำทุกงวดนะคุณผู้